ทุกที่ที่มีใครพูดถึงเรื่อง reincarnation หรือการที่เกือบจะตายเรามีประสบการณ์แปลกๆหรือสิ่งที่เรียกว่า channeling ซึ่ง คล้ายกับเรื่องเข้าทรง เมื่อมีใครพูดถึงเรื่องนี้ผู้สอนในสวนโมกบอกว่าเขาไม่สนใจสิ่งเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญเลย แต่ว่า ธรรมะ ชวนให้เราศึกษาใครควร พิจารณา ถึงสิ่งที่เป็นธรรมตามที่เป็นจริง อย่างนั้น ถ้าเราไปเข้าใจคำว่าอนัตตา ในความหมายว่า มี higher self มีตัวตนอันสูงซึ่ง ไม่แยกตัวออกจากสิ่งอื่นทั้งหลาย แล้วเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเราอาจจะเริ่มได้ประโยชน์จากการศึกษาสิ่งเหล่านั้น เช่น reincarnation เป็นต้น ฉันไม่ได้คิดว่ามีคำตอบ แต่คิดว่ามันสำคัญที่เราจะไม่ละเลย ข้อความอันสำคัญเหล่านี้เพื่อเราจะได้รู้ สิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริง อาจารย์จะ มีความคิดเห็นในข้อนี้หรือไม่
เรื่อง เกิดใหม่ reincarnation มาเกิดใหม่นี่ <coughs> ต้องแบ่งออกเป็นสองชนิด <coughs> คือชนิดภาษาคนพูดคนธรรมดาพูด ตายเข้าโลงแล้วมาเกิดใหม่ตายเข้าโลงมาเกิดใหม่นั่นมันชนิดหนึ่งภาษา คนธรรมดาพูด นี่ชนิดที่สองก็คือภาษาธรรมะ ภาษาของผู้รู้พูด เกี่ยวกับจิตใจไม่ได้เอาร่างกายที่ตายแล้วเข้าโลงแล้วมาเกิดใหม่ไม่เอาร่างกายนั่นเป็นประมาณ แต่เอาจิตใจเป็นประมาณคือเกิดโดยจิตใจเกิดอัตตาเกิดตัวตนครั้งหนึ่งแล้วเกิดอีกแล้วเกิดอีกโดยไม่ต้องเข้าโลง ถ้าอย่างนี้ก็มีและมีมากที่สุดด้วย <coughs> ข้อนี้ต้องเข้าใจว่า เกิดจากทางกาย แล้วตายทางกายแล้วเกิดใหม่ มันก็มีปัญหาอย่างเดิมปัญหาอย่างเดิม คือมีปัญหาที่ต้องดับทุกข์อย่างเดิมก็ทำไปตามเดิม ไม่แปลกอะไร ทีนี้อย่างที่มันเกิดทางจิตทางวิญญาณว่าตัวตนครั้งหนึ่งตัวตนครั้งหนึ่งตัวตนครั้งหนึ่ง นี่มันต้องทำให้ถูกต้องยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นก่อนแต่ที่จะตาย นี่เป็นเรื่องเกิดทาง จิตใจซึ่งเกิดวันหนึ่งหลายครั้งหลายสิบครั้งร้อยครั้งก็ได้ Reincarnation อย่างนี้มีแล้วก็จริงที่สุดแล้วก็เป็นปัญหา สำคัญที่สุด ที่จะต้องจัดการให้มันหมดปัญหา ก็ต้องเรียนรู้เพิ่มใหม่เพิ่มใหม่ปฏิบัติใหม่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปอยู่เสมอ อย่าได้พูดว่าไม่มี ถ้าพูดทางร่างกายมันก็พูดกันอยู่ก่อนพุทธศาสนาเขาพูดกันอยู่ก่อนพุทธศาสนา พอพุทธศาสนาเกิดขึ้นก็เห็นว่ามันยังไม่ใช่ปัญหา มันยังไม่เกี่ยวกับการดับทุกข์ มันต้องมาจัดการกับเกิดใหม่ทางจิตใจเกิดใหม่ทางจิตใจแต่ละวัน มากๆครั้งนี้เป็นปัญหาต้องดับทุกข์ให้ได้ นี่ให้เห็นความต่างกันอย่างนี้ก่อน การเกิดทางร่างกายเกิดใหม่ทางร่างกายนะทางวัตถุทางร่างกายนี้ มีอยู่ก่อนพุทธกาลก่อนพระพุทธเจ้า เป็นของชาวอินเดีย แต่ก่อน หรืออาจจะก่อนชาวอินเดียเป็นของชาวอียิปต์ก็ได้ เกิดทางร่างกายมาเกิดอีกมาเกิดอีกแต่แล้วมันไม่ได้ให้ความรู้อะไรเพิ่มขึ้น ในทางที่จะดับทุกข์หรอก มีประโยชน์อยู่ก็คือว่าช่วยทางศีลธรรม เมื่อเขาเชื่ออย่างนั้นเขาก็ตั้งใจจะปฏิบัติทางศีลธรรมให้ดี สำหรับจะไป เกิดใหม่ที่ดีหรือมันง่ายขึ้นแต่มันไม่ดับทุกข์ได้สิ้นเชิง นั่นจึงมามีปัญหา ที่สำคัญกว่า คือว่าเกิดทาง ใจอีโกอิซึมครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนี่มีปัญหาเกิดทุกทีเป็นทุกทุกที พอเรามีความคิดแบบนี้แบบว่ามีตัวตนทุกทีมันก็นับว่าเป็นการเกิดครั้งหนึ่งเกิดครั้งหนึ่งเกิดครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีเกิดเช่นนี้ การเกิดไม่มีความหมายเพียงแต่เด็กๆเกิดมาจากท้องแม่ยังไม่มีความหมาย จนกว่าเด็กๆมันจะรู้จักเกิดคิดทางจิตทางใจ ทางอีโกอิซึมนี้ซะก่อนมันจึงจะเป็นความเกิดที่สมบูรณ์ เกิดทางร่างกายในเรื่องนิดเดียวไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เกิดทางจิตเนี่ยมีปัญหาที่สุดเป็นความทุกข์ทุกครั้งที่เกิด นั่นเราจึง ต้องสนใจที่การเกิดทางจิตใจซึ่งเป็นการแก้ปัญหาเป็นการดับทุกข์จริงจังกันทีเดียว แม้ว่าจะมีการค้นคว้าพิสูจน์ทดลองบางแห่งบาง อย่างจนพอจะเชื่อได้ว่า คนเดียวมาเกิดใหม่ มันก็รู้เท่านั้นน่ะมันเป็นการรู้เพียงว่าเกิดทางกายอยู่นะมันไม่อาจจะดับทุกข์ มันก็เหลือปัญหาอยู่ตามเดิม ถ้ารู้เพียงเท่านั้นมันก็ไม่ดับทุกข์มันเพียงแต่รู้เอาละมาเกิดใหม่ ข้อนี้นะข้อความในพุทธศาสนาก็มีอยู่บ้างเหมือนกัน เข้าใจว่าเป็นของที่จะพลัดเข้ามาจากของฮินดู ว่ามีการเกิดใหม่ เคยเป็นสามีภรรยากันในชาติก่อนมาถึงชาตินี้ก็รักกันได้ง่ายๆอย่างนี้ก็มีพูดถึงแต่นี่ไม่แก้ปัญหาอะไรไม่ช่วยอะไรไม่ช่วยในการดับทุกข์อะไร จะดับทุกข์สิ้นเชิงต้องไม่มีการเกิด ด้วย อวิชชาโดยการเกิดเป็นเอกิโกซึมจะดับทุกข์ได้ต้องไม่มีการเกิดอันนี้หรือว่าควบคุมการเกิดอันนี้จะได้ มนุษย์เราจึงจะหมดความทุกข์ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความเกิดอีกต่อไป คนหลายคนเขาได้เห็นคัมภีร์พุทธศาสนา กล่าวถึงการที่คนเดียวกันนั้นมาเกิดใหม่คนเดียวนั้นมาเกิดใหม่ที่เป็นพระพุทธเจ้าตรัสก็มี ข้อนี้เรา ถือจะเพียงว่าเป็นการ กล่าวเพื่อส่งเสริมทางศีลธรรม ส่งเสริมทางศีลธรรม ให้มีการปฏิบัติทางศีลธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่ปรมัตถธรรม ไม่ใช่ความจริงอันเด็ดขาดและสูงสุด เพราะความจริงอันเด็ดขาดและสูงสุดนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่ชัดๆแล้วว่ามันไม่มีอัตตาชนิดนั้น ไม่มี วิญญาณชนิดนั้นไม่มีอัตตาชนิดนั้นมันก็คือไม่มีอะไรไปเกิด แต่ทำไมพูดถึงความเกิดทำนองนั้นก็เพื่อประโยชน์ทางศีลธรรม แล้วพูดกันมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาล นั่นอย่าเข้าใจว่าจะมีคัมภีร์ชาดกเรียกคัมภีร์ชาดกเกิดใหม่ของคนคนเดียวกันนี่มากมายนี่เป็นเรื่องประโยชน์ทางศีลธรรม ซึ่งจำเป็นเหมือนกันที่จะต้องมี เมื่อเขาไม่รู้ปรมัตถธรรมเขาก็เชื่อ การเกิดทาง ศีลธรรมนี่ไปก่อน มันช่วยเขาศึกษาปฏิบัติเพื่อให้มันมีผลดี ต่อไปข้างหน้า ไม่ต้องกลัว คัมภีร์ในชั้น อรรถกถา commentary หรือ sub-commentary จะพูดมากถึงเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมลูกหมาตัวนี้ไปเกิดเป็นพราหมณ์คนนี้หรือว่าแม่ไก่ตัวนี้ไปเกิดเป็นนางยักษ์คนนี้อย่างนี้จะมีมากที่สุด ในอรรถกถา คัมภีร์ที่รองลงมา มันมีประโยชน์ทางศีลธรรมเพราะคนคนนั้นคนคนนั้นผู้ฟังคนนั้นมันเชื่ออย่างนั้นอยู่แล้ว มันพูดกับคนที่เชื่ออย่างนั้นอยู่แล้ว เขาก็เขียนให้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสเลยลูกหมาตัวนี้ไปเกิดเป็นพราหมณ์คนนี้อย่างนี้เป็นต้น แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะมันดับทุกข์ไม่ได้ มันต้องดับทุกข์ได้เมื่อไม่เกิดตัวตนไม่เกิดตัวกูไม่เกิดตัวตน เรามาเรียนเรื่องที่ดับทุกข์ได้โดยตรงโดยเฉพาะว่าไม่มีตัวตนไม่มีตัวตน ชั่วเวลาวันเดียวมันก็เกิดเกิดเกิดอย่างไม่มีตัวตนนะไม่ต้องมีตัวตนนะเกิดอย่างทาง อวิชชาทางวิญญาณนี่มากมากทุกทีเป็นทุกทุกทีทุกทีเป็นทุกทุกที อย่าให้มันเกิด หรืออย่าให้มันเกิดชนิดที่เป็นทุกข์เกิดชนิดที่ไม่เป็นทุกข์ นี่คือคำสอน ในทางพระพุทธศาสนา ต้องการจะดับทุกข์ดับทุกข์ดับทุกข์ คือไม่ให้เกิดเป็นอัตตาเป็นอุปาทานว่าตัวตน นี่เร็วกว่ามีประโยชน์กว่าขอให้สนใจเรื่องการเกิดใหม่ทางจิตทางวิญญาณเกิดทางร่างกายเก็บไว้ที่ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องสนใจ สรุปสั้นๆตัดบทหมดปัญหาว่า ความรู้เรื่องเกิดทางวัตถุทางกายนั้นมันดับความทุกข์ไม่ได้ดับความทุกข์ที่นี่ไม่ได้ แต่ความรู้เรื่องการเกิดทางจิตทางอวิชชาทางอุปาทานน่ะมันดับทุกข์ได้ดับทุกข์ที่นี่ได้ดับทุกข์เดี๋ยวนี้ได้ เกิดทางวัตถุมันดับทุกข์ไม่ได้เกิดทางตัณหาอุปาทานทางนี่มันดับทุกข์ได้มีเท่านี้